แบบฝึกหัดตอนที่ เก้า สิบ เมโลดี้ เดี๋ยวครูเดียมทำเสียงผู้ชายให้ฟังก่อนนะครับ เอ เสียงผู้หญิงนะครับ เอ ทำด้วยตัวเองนะครับ ไป แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ